สวัสดีค่ะสุวรรณศรีแมวเหมียวนะคะ จะพาทุกท่านมาเที่ยวงานวันเด็กนะคะ วันนี้เราก็จะมาดูสิ่งแรกที่เราเจออยู่ด้านหน้านี่ก็คือเป็นรถดับเพลิงนะคะ น่าจะเป็นแบบรุ่นใหม่นะคะ ที่เอามาโชว์ให้กับเด็กๆได้ชม เดี๋ยวเรามาดู กันว่าเป็นอย่างไร อันนี้คือด้านหลังเนาะ พอดีเจ้าหน้าที่มา <laughs> ไม่มีใครอยู่ให้คำแนะนำแต่เราก็ดูภาพรวมก็แล้วกันว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่เคยเห็นนะคะ อันนี้จะเป็น แบบใหม่ๆ นะคะ เหตุด่วน เหตุเพลิงไหม้แจ้ง 199 นะจ๊ะนะคะ อันนี้ของเทศบาลสกลนครนะคะบห5181 สกลนครนะคะ เลขทะเบียน เดี๋ยวเราจะมาดูโดยรอบนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง เราก็คงจะคาดเดา ตาม <laughs> มาเจอของดีนิดนึงนะ มีใครลืมลูกชิ้นไว้ <laughs> ใครน่าจะลืมลูกชิ้นฮอทดอกไว้นะคะ อันนี้จะเป็นช่องทางของ มีดูใกล้ๆนะคะอันนี้เป็น คันเร่งนะคะ อันนี้จะเป็น ช่องดูดน้ำนะคะ ทางดูดน้ำ สูบน้ำเข้าถังนะคะ ในช่องนี้นะคะ เราก็ดูไปเรื่อยๆนะคะ มีทางส่งน้ำอันนี้คือตัวที่ต่อสายที่จะเราใช้เนาะ นะคะเป็นทางส่งน้ำ เดี๋ยวนี้เอาสายออกนะคะ แล้วก็มี เกแรงดันนะคะ ก็จะมีตัวเลขบอกค่าแรงดันตรงนี้นะคะ เกแรงดันก็เกแรงดูด แรงดูดน่าจะเป็นการดูดน้ำเข้าตัวถังนะคะ เราก็จะฉายไปดูด้านบนก็จะเป็นไหมคะก็จะมีที่นั่งของคนขับใช่ไหมคะแสงแดดก็จะแจ่จ้าจ้าจ้านิดนึงนะคะที่นั่งของคนขับ นะคะอันนี้ดูน่าจะเป็น คันใหม่ๆเลยนะคะ คันใหม่ๆทันสมัยหน่อยนะคะ ดูล้อขนาดใหญ่ นะคะ ก็จะมีปุ่มต่างๆเนาะพี่เหมียวก็ไม่รู้จักนะแต่ว่าก็ดูไว้ว่ามีค่าอะไรบอกบ้างนะคะ มีค่าอะไรบอกบ้างในเครื่องดีเลย์ นะบอกค่า 3M อะไรพวกนี้นะคะ เราก็ให้ทุกคนได้ดูเผื่อเด็กๆแวะเข้ามา ก็อยู่ในหน่วยงานป้องกัน และบรรเทาสาธารณภัย นะคะ ของเทศบาลสกลนครนะคะ อันนี้ก็จะมีเบอร์ติดต่อ 042 711 707 แล้วก็หรือ 199 นะคะ เหตุด่วนเหตุร้าย อันนี้น่าจะเป็นการบอกค่าระดับน้ำนะคะ จริงๆเลยนะคะ มีค่าบอกระดับน้ำ เป็นตัวเลขบอก 1,000 2,000 3,000 4,000 5,000 6,000 7,000 8,000 9,000 แล้วก็ 10,000 นะคะ เป็นตัวบอกระดับค่าตรงนี้ เป็นประตู ที่ <coughs> จะปิดเปิด เป็นคันหมายเลข2อันนี้นะคะ ก็จะเหมือน <coughs> รถทั่วๆไป นะแต่ลักษณะนี้ก็คือเป็นสีแดง นะคะ เดี๋ยวเราจะตามไปดู ด้านหน้ากันนะคะ <coughs> นี่ก็จะเป็นด้านหน้าของรถนะคะ มาดู นี่เรามาดูรอบรถเลยนะคะ ก็จะมี สัญลักษณ์ทะเบียนอะไรต่างๆเยอะแยะนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเรามาดูที่ด้านบน ก็จะเห็นท่อคันโยกในการส่งเวลาที่เป็นแบบในที่สูงๆใช่ไหมคะ จะมีเห็นไหมคะ เป็นเหมือนคันโยกที่เป็นต่อไปที่สูง นะคะ ก็ถือว่าเป็น รถ ดับเพลิงที่ถือว่าทันสมัยนะคะ เราเพิ่งเห็นเมื่อก่อนเป็นรถคันแดงๆธรรมดา แต่นั้นด้วยจะมีเครื่องมืออะไรต่างๆนะคะ ป้องกันเนี่ยโหเยอะแยะมากเลยนะคะ อันนี้ให้ดู เราได้ดู แอบชำเลืองขึ้นไปเห็นนกด้วยนะคะ นกสวยงามด้วยนะคะ บรรยากาศดี นะคะ วันนี้กิจกรรมวันเด็กก็ทางหน่วยป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยสกลนครนะคะ ก็ได้นำมาโชว์ให้เด็กๆ แล้วก็ผู้ปกครองที่พาเด็กๆมานั้นได้มา เรียนรู้แล้วก็รู้จักนะคะ เครื่องจักรกลต่างๆที่เราใช้นะคะอันนี้พอจะมองเห็นด้านในนะคะ มีเครื่องเนาะ เราก็ไม่รู้หรอกนะคะว่ามีอะไรบ้าง อันนี้ต้องเป็นเจ้าหน้าที่เฉพาะทางจริงๆนะคะ ให้ดูห้องเครื่องนะคะ ที่เปิดให้เด็กๆได้ชม อันนี้ก็จะเป็นอีก ลักษณะเหมือนกัน ฝั่งซ้ายขวานี่จะเหมือนกัน นะคะ ก็คือเวลารถเทียบเคียงว่าสามารถที่จะดึง สายเนาะสายน้ำเข้าไปในทิศทางต่างๆอันนี้ก็จะเป็น รถดับเพลิงนะคะ ในงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เทศบาลสกลนคร เทศบาล นครสกลนครนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามและร่วมให้กำลังใจช่องสุรศรีแมวเหมียว ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีทุกท่านค่ะ